2 1ครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พบกันกับรายการอัดดีนุนนะซีฮะห์นะครับวันนี้ผมมีเรื่องที่จะมา ตักเตือนตัวผมเองและพี่น้องทั้งหลายเกี่ยวกับเรื่องของการ มุ่งมั่นในการเรียนรู้ศาสนานะครับพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับคนเราเนี่ยจะได้รับการยกเกียรตินะครับหรือการให้เกียรติกับบรรดาผู้คนทั้งหลายเนี่ย สิ่งที่สำคัญมากๆก็คือองค์ความรู้นะครับครั้งหนึ่งเนี่ยพี่น้องครับคนคนหนึ่งที่ มีสภาพร่างกายที่ไม่ปกติตรงนี้ก็หมายความว่า มีเรื่องของความพิการเกิดขึ้น นะครับ ปรากฏว่าพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับเขาเนี่ยอยู่ในครอบครัวที่ ดีหมายความว่าคนที่เป็นเจ้านายของเขาเนี่ยให้การอุปการะ แต่ปรากฏว่าคนที่เป็นแม่เนี่ยพี่น้องครับก็บอกว่า ท่านจะรอรับความช่วยเหลือแบบนี้ก็ได้พี่น้องแต่ท่านจะไม่ได้รับเกียรติใดๆเลยทั้งเกียรติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเกียรติที่ได้จากมนุษย์ด้วยกัน ปรากฏว่าคนที่เป็นลูกเนี่ยก็ถามกับแม่บอกว่าแล้วฉันจะทำยังไงล่ะคะครับคุณแม่ถึงจะได้เกียรติแบบนี้แม่บอกว่าเธอจะต้องออกไปไหนพี่น้องร่างกายก็ไม่ปกติขาก็พิการนะครับแขนก็ไม่สามารถจะไปยกของหนักๆได้ใครจะไปจ้างฉัน แม่บอกว่าไม่ใช่ออกไปทำงานลูกออกไปเพื่อจะไปเรียนศาสนาเรียนทั้งกลางวันและกลางคืนปรากฏว่าพี่น้องครับ คนคนนี้ก็ออกไปเรียนศาสนาสิ่งแรกที่มุ่งไปพี่น้องก็คือมุ่งไปที่มัสยิดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในขณะนั้นเนี่ยท่านนบีเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว นะครับปรากฏว่าคนคนนี้ได้ร่ำได้เรียนนะครับ กับใครพี่น้องกับบรรดาซอฮาบะห์ ของท่านนบีหลายท่านที่อยู่ในเมืองมะดีนะห์ หลังจากนั้นก็เมื่อเรียนหลายคนแล้วพี่น้องก็เดินทางไปมักกะฮ์ แล้วก็เรียนศาสนาและคนคนนี้พี่น้องครับในตอนสุดท้ายของชีวิตของท่านเนี่ยท่านได้เป็นบุคคลที่ตอบปัญหาแม้กระทั่งคนที่เป็นกษัตริย์ในยุคนั้นพี่น้องยังจะต้องมาหาแล้วก็มาปรึกษาเรื่องศาสนาพี่น้องคิดดูสิว่าคนที่จะนำละหมาดแม้กระทั่งกษัตริย์เนี่ยเขาคือคนที่เป็นมีความรู้นั่นเองดังนั้นคำพูดของคุณแม่คนนี้เนี่ยนะครับที่บอกกับลูกว่าอยากที่จะได้รับเกียรติจากอัลลอฮ์และมนุษย์ทำยังไงพี่น้องก็คือคนที่เรียนรู้ศาสนาอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็คือคำชื่นชมที่ท่านนบีได้ชื่นชมกับซอฮาบะห์ของท่านนบีที่จดเป็นคนที่จดจำหะดีษมากที่สุดก็คืออบูฮุรอยเราะห์ในหะดีษบทหนึ่งพี่น้องครับนะ ท่านอบูฮุรอยเราะห์เนี่ยได้ถามท่านรอซูลว่าใครเล่าคือบุคคลที่มีความสุขมากที่สุด นะกับการช่วยเหลือนะครับ นะของอัลลอฮ์นะครับในวันกิยามะห์ นะใครที่จะมีความสุขมากที่สุดกับการช่วยเหลือของท่านในวันกิยามะห์นะครับก็คือการช่วยเหลือจากท่านนบีเนี่ยนะครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ตอบว่าฉันเนี่ยซอนันตุฉันคิดว่า ไม่มีใครเนี่ยที่จะถามเรื่องก่อนหน้านี้มาก่อนเป็นคำถามแรกนะครับนั่นแสดงถึงความการชื่นชมนะในคำถามที่ถามนะครับแล้วก็ท่านนบียังบอกว่า นะ บอกว่าไงครับ เพราะฉันเห็นว่าท่านเนี่ยเป็นคนที่ใฝ่รู้ ชอบที่จะเรียนรู้หาความรู้อย่างมากนะผู้ที่มีความสุขมากที่สุดในการช่วยเหลือของฉันในวันกิยามะห์เนี่ยก็คือคนที่กล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อย่างจริงใจและก็บริสุทธิ์หะดีษนี้บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีนะครับคำตอบที่นบีให้พี่น้องก่อนที่นบีจะให้คำตอบนบีชมนะครับความใฝ่รู้ของซอฮาบะห์ก็คือท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนี่คือตัวอย่าง2รายการพี่น้องของการใฝ่รู้ในการเรียนรู้ศาสนาวันนี้จากลาเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์